นี่อะไร
อืม
นี่อร่อยมาก
อยากกินกะเพราอ่ะ
พอหาไม่เห็นอ่ะ ลองกินนี้แล้วป่ะ
พี่ตองกินอะไร
ไม่รู้ไม่กินไม่ออก
เดี๋ยวกินข้าวผัดดีอ่ะ ไม่มีสปาเกตตี้หรอ
หมดแล้ว
ว้า
จะไม่เข้า
อะไรกัน ข้าวผัดปูกินอะไรดีอ่ะ
นี่ไงข้าวผัดหมูกินนะ
หมูเหรอ
ข้าวผัดหมูอร่อยนะ
ก็ได้ เอ้ยไม่เอาข้าวผัดปูดีกว่าข้าวผัดปูอร่อยกว่าเคยกินเปล่า
พี่กินข้าวผัดหมู
โคตรอร่อย อืม เอาปะ โอ้ยเย็นเย็น
ไม่เอา เฮ้ย
เออ
ไฟมันยังไม่ดับเหรอ
เออ ฮะเออแล้วถามเครื่องไม่ได้นะ
เออไฟมันจะดับนะ
ดับแล้วจบเลยนะ จบเลย เปลี่ยน
ยิ่งแบบคนเยอะเข้าไปใหญ่
ร้อนร้อนร้อน